สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเบคอนเจมโค Channel คนดีคนเดิมนะผมวันนี้เจมจะมาสอนเล่นตัวใหม่ สายเกาทีเดียวแตก ฟังไม่ผิดหรอกว่าเกาทีเดียวแตกนะเพราะว่าตัวใหม่เนี่ยมันสามารถตีทีเดียวคี 4,000 ได้เลยนะ โดยที่เราแบบว่าเอา rune Rampage ไปแล้วก็คีไวนะผมสามารถกระโดดไปนะ กระโดดไปมันก็ทำ damage มา 2,000 ให้เลือดแบบลดลงไปแล้วเกาทีเดียวตายเลยนะ 4,000 เจมลองมาแล้วหลายเกมแล้วว่ามันเฟี้ยวเฟี้ยวมากจริงๆ ก่อนไปชมกันก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งกับช่องของเจมด้วยนะผมมา เดี๋ยวเราไปดู rune item และพลังแฝงของตัวใหม่กันเลยนะว่าเจมใช้อะไรบ้าง rune ที่เจมแนะนำนะผมก็เป็นนี่ rune อันนี้เลยผมคีแรงครับผม Rampage 10 Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 ครับผม ตัวของทางด้านของอีอ้อยที่เขาเรียกกันเนี่ย ตี passive ครั้งที่ 4 มันคือคี100%อยู่แล้วนะผมเจมก็เลยเอามา combo โดยการเอา rune Rampage มาแล้วก็ออก item เพื่อที่มันจะได้เป็นคีเพิ่มอีก476%นะผมก็จะใส่เป็น Rampage เพื่อเอามาคีใน passive ของเพื่อให้มันตีแรงขึ้น และอันที่ 2 ก็คือเป็นสปิริตก็คือตีไววิ่งไวเอามาฟาร์มให้มันแบบว่าจ้วงหลังเพราะว่า passive ของตัวใหม่ออยเนี่ยมันสามารถตีเบิ้ลนะ ถ้าดูดีๆมันจะตีสองทีจุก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 อันสุดท้ายก็เป็น Dragon Claw อยู่แล้วผมเอามาเจาะเกาะมาทางด้านของ item กันบ้างครับผมส่วนไออันแรกก็เป็นโซลิเวอร์อยู่แล้วผมอันที่ 2 ก็เป็นรองเท้ากันซีซีอยู่แล้ว ไม่แนะนำให้ออกรองเท้าตีไวนะเพราะว่าตัวของออยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบาง และพยายามอย่าโดนซีซีมาก ถ้าโดนซีซีเราก็แค่ulti ถอยออกมาเลยก็ได้ หรือว่าถ้าโดนซีซีก็ออกเป็นรองเท้านี้ดีกว่าไม่งั้นเราจะแบบตายไวมากนะผมชิ้นต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Broken Spear เพราะว่าเจมจะเอาออยเนี่ยมาเป็นทางด้านของตัวล้วงหลังล้วง carry แบบจกจกทีเดียวแตกอะจกแบบ มับเข้าที่หลังอะหลังแบบเวอร์นะ ก็จะออกเป็น Broken นะ item ชิ้นสำคัญก็คืออันนี้โอเคฟซันตินะ จะทำให้คีแรงขึ้น 40%หมายจริงเนี่ยมัน 50%นะ เนื่องจากมันโดน nerf มาเนื่องจาก carry มันเก่งเกิน ก็เลยโดน nerf ให้เหลือ 40 เปอร์มันก็เป็นผลที่ตามมาด้วยของ Assassin ด้วย เนื่องจากมันลดทางด้านของ item ลงก็ทำให้เบาลง แต่ไม่ต้องห่วงเรามีทางด้านของ rune ที่เพิ่มอีก 36 เปอร์ก็เป็น 76 เปอร์นะผม และทางด้านของ skill ของออยเนี่ยซึ่ง passive ครั้งที่ 4 มันตีคีแน่นอนแล้วคิดดูดิกระโดดลงมาจกหลังคี100%บ้าเลยมันมีตัวไหนที่เป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยไม่มีนะผมแล้วชิ้นต่อไปก็คืออันนี้อยู่แล้วครับฟิเลทูธเพิ่มความแรง2เพิ่มพลังโจมตี 200 แล้วก็และ skill ติดตัวเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า 50%จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30%ครับผมก็ชิ้นหลักๆจะเป็นอย่างนี้ครับผมและชิ้นสุดท้ายเนี่ยแล้วแต่เราจะออกนะ ถ้าใครอยากได้แบบว่าออกเข้าไปแล้วแบบล้วงแล้วยอมตายก็ให้ออกเป็นเกาะเกิด แต่ถ้าใครแบบอยากได้เป็น speed ไปสู้เลน มันทำได้หลายแบบเพราะว่าตัวของออยมันมี skill สองที่ไปได้ค่อนข้างเชี่ยวไวโหนสลิง ไปไวนะถ้าเราเจอตัวเช่นลิงหรือว่าตัว burst ด้วงตัวที่ burst แรงๆอ่ะเราก็ออกเป็น Shield of the Lost ไปหรือว่าถ้าเจอ mage เยอะก็ให้ออกเป็นทอยครับผมชิ้นสุดท้ายนี่ไม่ fix นะแล้วแต่อยู่ที่คนอยู่ที่เกมมาที่พลังแฝงของออยนะผมก็จะเป็นเน้นแรงหมดเลยนะอันแรกก็เป็นเมื่อใช้ skill dash หรือพุ่งเนี่ยเพราะว่า skill แรกของออยอ่ะ skill 2และ ulti อ่ะมัน dash มันเป็นแบบว่าบุ๊บวับหมดเลยอ่ะมันก็เลยทำให้ combo กับอันนี้ค่อนข้างจะง่ายเพราะมันจะเพิ่ม damage ให้เรา3ขั้นนะถือว่าคุ้มอันที่2ก็เป็นเพิ่ม damage นะครับผมอันที่3ก็นี่แรงอยู่แล้วเป็น curse นะเพราะว่าออยอ่ะมันเป็นตัวที่ skill แรกเข้าไปแล้วเกาติด curse เลยนะแล้วก็ร้องอ้าอ้าอ้าแตกนะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็ถือว่าดีมากสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 3% และได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 1% นะถ้าเป็นระยะใกล้ซึ่งอันนี้ก็เป็น combo ที่ดุเดือดก็เป็นแรงแรงทุกเอาง่ายคือเอาแรงทุกอันครับผมอันนี้เราเน้น damage แบบเกาทีเดียวให้แตกนะก็นี่ก็เป็น rune พลังแฝงแล้วก็ item นะผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะว่าออยของเจมส์จะสับหลังทีเดียวแตกจริงหรือเปล่าไว้ไปเจอกันในเกมครับผม เราจะตีทิ้งนะครับผมให้เหลือนี่ทีหนึ่งแล้วเราก็ไล่ skill นี้ skill หนึ่งขึ้นมาให้แถบสีเหลืองขึ้นมาเป็น4แล้วพอเราใช้ skill อ่ะมันจะได้คีก่อนเลย อันนี้เรากดผิด
This lucky bag is for Ari. Whatever.
ลืมไปนะมันห้ามกดตีเล่นนะผม พลาด ไม่เป็นไรก็ถ้าใครดูก็ จดจำแล้วนำไปใช้ผม มันเรียกว่าการเบเลข <coughs> ไล่ skill คีมันขึ้นมานะเมื่อกี้
Only weaklings need help.
สำหรับใครที่งงนะ
I'll tear you apart!
พยายามใช้ skill หนึ่ง skill สองบ่อยๆนะผมเพราะมันทำให้ฟาร์มไวขึ้น เหมือนจะ lag กดผิด ตัวมันฟาร์มไวนะผมตัวใหม่ แล้วก็ดูดกลาง
You'll see how sharp my dragon claws are in no time.
จาก wave หนึ่ง สวย ทำไม ไอ้นี่ตายได้เอ่ย ซึ่งมันเป็นตัวที่ข่วน creep แรงมากนะ
Only weaklings need help.
ดูดี skill มันทีละ700นะผมเมื่อกี้ ฟาร์มไปนะ skill แรกมันค่อนข้างที่จะแรงนะเจมเลยอัพ skill แรกนำ
This lucky bag is for Ari.
An ally has been defeated.
Whatever. Dragon Flash! I'll tear you up!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งมากนะแต่เราต้องค่อยๆใจเย็น
When is this fight gonna end?
จริงๆอยากโหดมานะแต่ว่าค่อนข้างที่จะยาก
Bored to death.
เห็นป่ะลิงมันโดนเราชุดเดียวแตกเลยนะ เราต้องเล่นล่างนะเพราะว่าเพื่อนเราบวกล่างเออเอาดิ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  เอาดิเอาดิ แตก
Defeated an enemy.
ทีเดียวดีแลกกันตีสอง ดีแลก ดีแลก
An enemy has been defeated.
ดีแลก ดีแลก ทำแม่นตีอะ
An ally has been defeated.
What ต้องนานแม่นตีโอ้โหเมื่อกี้เราพลาดนะจริงๆเราไม่ต้องรีบจ่าย skill ตีธรรมดาไปเรื่อยมันก็ตายละ ถ้าจะไป gank เราพยายามไล่ skill ให้เต็มนะ อยากจะไปลองเกาวันเดอร์11จ้ารู้แล้วจ้าสั่งกูเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
An enemy has been defeated.
ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่ โอ้โหไม่ถึง เอ้ยน่าจะเอาป้อมได้นะ
Your team has destroyed a tower.
เก้ามังกรใหญ่สวย ตอน skill ไม่ต้องโดนก็ได้นะเพื่อจะเอา stack จะมาจากข้างหลังอีกตัวสองตัว บนสี่
Enemy ultimate. Shut down.
สวย
An enemy has been defeated.
ต้องค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบจ่าย skill เราก็ข่วนข่วนข่วนไปเรื่อยๆก่อนให้มันหมด stack ก่อนนะ stack ที่เราเนี่ยตีขึ้นมา ดูดิมันข่วนแรงมากนะ
Is that all? I was just warming up.
An ally has been defeated.
อ้าวข้างล่างโดนโซโล่
Your team has destroyed a tower. Dominating.
Is that all?
ใช่ป่ะตัวมันแบบว่าค่อนข้างที่จะโจ๊ะจ๊ะหน่อย ใจเย็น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  เราจะไม่เสี่ยงนะเพราะเราจะโดนลิงทุบที่เราแตก แต่มีคนโดนลิงทุบละ อุ้ยเหี้ยไม่โดน โอ้พลาด เชี่ยเกี่ยวไม่ติด ขอบ
When is this fight gonna end?
ผมไม่งั้นลิงหน้าแตกอยู่นะ ให้เราปั๊ม stack ก่อน ให้เป็นเพราะเราจะคิแน่นอนนะ 100% ซึ่งดอกถัดไปคือแรงมากถ้าใครโดน
You'll see how sharp my Dragon claws out in no
เนี่ยเห็นป่ะถ้าใครโดนคือแบบทีเดียวแตกแน่นอนอะเพราะถ้าเราเรียง skill ดีๆ
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เห็นป่ะ คือถ้าเรียงดีๆคือมันเก่งมากอุ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เห็นป่ะคือแบบว่ามันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวโจะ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 มากเลยนะ
Team has destroyed a tower.
ซึ่งมันสามารถเล่นคนเดียวได้ชิวๆอ่ะ
This lucky bag is for Ari.
เราต้องเรียงดีๆนะถ้าเราเล่นสายเนี่ยเราต้องให้มาถึงเปิดด้วยคีเลยนะถ้าเปิดด้วยคีเลยมันจะแรงแบบแรงโพรดอ่ะ แล้วเพื่อนเขาไม่กลับกันหรอวะน่ะ
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอา dark ดิเพื่อน โอ้โหติไม่ออกลิงมันหายไปเลยวะเชี่ยโอ้พลาด เมื่อกี้เราไม่ขี100 เปอร์นะเมื่อกี้ไม่ขีถ้าขีลิงหน้าเทียวเราตาย เอา สวย อย่าบอกว่ารอด ข้างหลัง
An enemy has been defeated.
โอ้โหโอดินเอ็กต้ากู
An ally has been defeated.
Thinking of going against me?
An enemy has been defeated.
แล้วทำไมเราไม่เอา dark กันอ่ะเพื่อน คือต้องเอาโอ้โหมันขี้แรงมากเลยนะเห็นปะ4,000
All right. Let's do it!
โอ้ย สวยไม่เอากันสักที ไปล่างกันทำไมวะน้าน้องๆเจ๊เอาชีวิตเรียบร้อยเพื่อเอามาสู้เทลกับลิงนะ
Cool! Dragon Slash! Get
โอ้โห แรงมากเนี่ยตัวเรา เพื่อนมันทำอะไรอ่ะเทสปีดอ้ายปวดหัว
Tower Has been destroyed.
คือ Dark ก็ไม่เอาคือจะฟาร์มกันหรือว่ายังไง
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เล่นค่อนข้างยากนะ
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
อุ้ยไม่ ถึง แรงมากเลยเห็นปะผมเมื่อกี้น่าจะได้นะแต่ว่ามันมีโอฟ
Shut down.
ป่าเอา carry มันให้หน่อยมึงไปไหนกันดีกว่า อันนี้เราดักมันได้นะ
I promise you, I'll find you, Mother.
เดี๋ยวเราเรียง skill ก่อน ครบละ โอ้โหไม่มาบู
Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวย
Is that all? I was just warming up.
สวยจบอย่างสวยงามครับผม
An enemy has been defeated.
ทีมเล่นเจมสมองระเบิดเลยเนื่องจากเมื่อกี้มันเอ็นได้มันเอามังกรได้ต้องนานแล้วมันอยู่ดีก็ลงไปตายข้างล่างกันแล้วกูก็หมองระเบิดเอาลงล่างก็ลงล่างลงล่างไปโดนดักจะไปเอา dark มันลงล่างสี่โอ้โหปวด head กระหมับกระหมับเบิดเลยป่ะมันเกาทีเดียวเทลตายนะ 4,000 กว่าเลยนะถ้าแบบเราโหนไปแล้วแบบ skill ลงไปอะ skill หนึ่งโดนอะแล้วก็เราเกาอะอีอีอีอย่างเงี้ยทีเดียวแตกเลยนะ ซึ่งตัวมันค่อนข้างที่จะโกงโอเวอร์นะท้ายเนี่ยเราออกเป็นเกิดได้แต่เจมจะเอามา1-1กับลิงนะก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปกับตัวใหม่นะผมซึ่งโอ้โหมันแรงมากแรงเวอร์นะสำหรับเซตนี้ใครที่ชอบนะ rune Rampage นะผมแล้วก็ทางด้านของคลิปเคปซันติรีบขึ้นเลยเกา carry ทีเดียวถือว่าตายเลยตายได้เลยนะผมเทล mage แล้วก็ตัวบางๆอ่ะขนาดวันเดอร์ออกแทงยังโดนเราเกาแบบ 3-4 ทีเกือบตายนะก็ฝากกันด้วยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจมด้วยครับผมไว้พบกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสวัสดีครับ